อืมอันนี้ต้องรีบถ่ายเลยอ่ะ อันนี้เป็นเมนูที่อลังการงานสร้างมากนะครับ อันนี้จะเป็นซูชิแซลมอนนะครับ นี่คือแซลมอนส่วนท้องนะครับ สั่งได้ไม่อั้นเลย สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิป Channel ลายแทงกับผมโอที่จะมารีวิวร้านที่น่ากินที่ผมผ่านไปกินนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Fuku Japanese Sushi Bar สาขา I'm Park ที่จุฬาตรงสามย่านนะครับ ร้านนี้จะเป็นร้านบุฟเฟ่ของฟุกุที่เป็นเน้นแซลมอนนะครับ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บวกสุทธิก็จะอยู่ที่ หกร้อย กว่าบาท ร้านนี้สะสมกับแอปของ Stamp ได้ด้วย แล้วก็กติกาบุฟเฟ่ก็คือถ้ากินเหลือเนี่ยก็ประเภทซูชิคำละ สามสิบ บาท แล้วก็ประเภทอื่นปรับ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท กินไม่หมดไม่สามารถเอากลับบ้านได้ ก็จะมีเวลาในการกิน หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง สูงต่ำกว่า หนึ่งร้อย ฟรีนะครับ ถ้า ร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ก็ครึ่งราคา ทีนี้เรามาดูเมนูกัน ในเมนูของนี้ก็จะเป็น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บวก ราคายังไม่รวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะมีเมนูที่หลากหลายกว่าที่สยามนะครับ ฟุกุที่สยามเขาก็จะมี สอง ที่ ร้านที่ สี่เก้าเก้า ก็จะมีเน้นแต่แซลมอนอย่างเดียว เมนูนี้จริงๆแนะนำว่าต้องดูตามอันนี้นะ เพราะว่ามันจะมีบางอย่างที่ไม่มีในรูป อุปกรณ์ที่มีให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบสั่งอาหาร เขียนเบอร์โต๊ะแล้วก็สั่งอาหารได้ แล้วก็เขาจะมีขิงดองให้เราตักวาซาบิโชยุให้ตรงนี้ เดี๋ยวลอง test วาซาบิ วาซาบิจะมาในขวดที่เป็นจุกไม้คอร์กแบบนี้ กลิ่นใช้ได้เลยนะครับ วาซาบิที่นี่ก็วาซาบิที่นี่ค่อนข้างไม่ได้เปียกมากนะครับ แล้วก็ไม่ถึงกับแห้ง เครื่องดื่มจะเป็นชาเขียวเย็น refill รสชาติจะเป็นมัทฉะแล้วก็จะเป็นชาเขียวจืด แล้วก็มีกลิ่นมัทฉะนิดๆหน่อยๆ อันนี้เป็นเมนูเกี๊ยวซ่านะครับ เป็นเกี๊ยวซ่าทอดนะครับ ค่อนข้างมีน้ำมันนิดหน่อย เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่า ร้อนๆเลย ให้ไส้เยอะแป้งบาง ไส้ก็จะเป็นหมู แล้วก็มีผักผสมอยู่ มีความหอมน้ำมันงา แล้วก็เค็มอ่อนๆ เมื่อกี้เราถ่ายไปทีนึงเราลืมกดอัด อันนี้ก็เป็นแซลมอนซอสแฮมเบอร์กนะครับ เขาจะมาสี่ชิ้นครบ เรากินไปแล้วแหละ แต่จริงๆเราชิมให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ ตรงนี้จะเป็นเนื้อแซลมอนที่ปั้นก้อนแล้วก็เอาไปทอด ข้างนอกไม่ได้กรอบนะครับ แต่ว่า แต่ข้างในเขาจะปั้นก้อนแบบผสมกับอะไรสักอย่าง มีผักอะไรบางอย่างนิดนึง ก็โดยรวมก็อร่อยดี แล้วมีความหอมของผัก แล้วก็อะไรบางอย่างข้างใน ส่วนตัวซอสเนี่ยรสชาติจะหวานๆเผ็ดๆ แล้วก็ความเผ็ดจะคล้ายๆ ความเผ็ดแบบปาปริก้า แล้วก็มีความมันๆ คล้ายๆมายองเนส โดยรวมก็อร่อย ตอนนี้เรามากินเป็นเวลาประมาณบ่ายสามนะครับ ซึ่งคนไม่เยอะมาก แล้วก็ร้านมีอยู่แค่มีอยู่ประมาณหกโต๊ะนะครับ เป็นสี่โต๊ะใหญ่ที่สามารถแยกโต๊ะได้ อันนี้จะเป็นยำแซลมอน ชิ้นแซลมอนลายสวย โอเค หั่นชิ้นใหญ่พอประมาณ แซลมอนเนื้อเด้งมากเลย แซลมอนมีความสดแล้วก็เนื้อแน่น ตัวยำได้ความเป็นยำไทยมากๆ ก็มีความรสชาติเปรี้ยว มีหวาน มีเค็มนิดๆ มีรสชาติเผ็ดขึ้นมาก็อร่อยเป็นรสชาติเหมือนน้ำยำไทยเลย อันนี้จะเป็นซูชิแซลมอนนะครับ อันนี้จะเป็นแซลมอนราดซอสไซเกียว ส่วนนี้จะเป็นแซลมอนซอสเทริยากินะครับ on top ข้างบนเนี่ยดูแล้วเนี่ยเม็ดใหญ่น่าจะเป็นไข่ปลาบินโทบิโกะที่มีสีเป็นสีนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มชิมจากซอสไซเกียวก่อนละกัน ข้าวชิ้นคำหนึ่งค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็ข้าวเป็นเม็ดสวยดี ซอสไซเกียวสีค่อนข้างเข้ม แล้วก็ไข่ปลาบินให้มาเยอะใช้ได้เลย แล้วก็ชิ้นปลาค่อนข้างหนา หนาเลยแหละ ข้าวเป็นเม็ดสวยมาก แต่มีมีบางเม็ดที่รู้สึกแข็งนิดหน่อย ตัวซอสเนี่ยมีรสชาติหวานอ่อนๆ ซอสไซเกียวแล้วก็หอม ไข่ปลาบินไม่ค่อยได้รู้สึกเท่าไหร่ burn มากำลังดีเลยทำให้รีดน้ำมันออกมาเลยมีความมันๆด้านบน แล้วก็ตัวแซลมอนสดใช้ได้ ต่อไปจะเป็นแซลมอนซอสเทริยากินะครับ เทริยากิเนี่ยจะมาพร้อมกับมายองเนสด้วยแบบนี้นะครับ แซลมอนหนามาก เต็มคำมากๆเลย อร่อย รสชาติสองอย่างนี้จะคนละแนวกันนะครับ อันนี้มันจะออกหวานๆ ส่วนอันเนี้ยมันจะได้ความมันของมายองเนสมา แล้วก็มีความซอสเทริยากิ อันนี้เป็นซูชินะครับ เขาเขียนมาว่าบูตะ บูตะซอสพอนสึ คือบูตะเนี่ยแปลว่าหมูนะครับ ก็หมูธรรมดาอันนี้เป็นบูตะซอสพอนสึ แล้วก็อันนี้เป็นบูตะชีส เดี๋ยวลองแบบซอสพอนสึก่อน หมูนะครับ ก็เป็นแบบสไลด์บางนะครับ มีติดมันพอสมควร แล้วก็ข้าวชิ้นประมาณเดิม ชิ้นค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ให้หมูค่อนข้างเยอะคือลักษณะดูอ่ะมันก็จะเป็นเบคอนชิ้นยาวหนึ่งชิ้นที่พับ ซอสพอนสึมีความเปรี้ยว ตัวหมูก็กำลังดีไม่ได้แข็งมาก มันก็ได้ความเปรี้ยวความความหอม แล้วก็ย่างมาแบบหอมกำลังดี แต่ว่าก็เฉยๆไม่ได้อะไรนะ อันนี้จะเป็นบูตะชีสอาบุรินะครับ ก็จะเป็นเหมือนเหมือนกับอันเมื่อกี้เลยแทนที่จะใส่ซอสพอนสึมาแต่เป็นชีส burn มาด้านบน แล้วก็ใส่ด้วยซอสน่าจะเป็นซอสเทริยากิกับมายองเนส เวลามาเนี่ยถ้าสั่งแบบนี้จะได้รสชาติที่หลากหลายกว่านี้ อันนี้รสชาติจะค่อนข้างเป็น plain แล้วเป็นรสชาติวัตถุดิบ แต่เนี้ยจะเป็นรสชาติซอสที่ออกค่อนข้างชัด มีรสเปรี้ยว มีความมันของมายองเนสกับชีส ถ้ามาดูจริงๆนะครับ ข้าวก็ค่อนข้างใหญ่นะ สมมุติเวลามากินเนี่ย ก็แนะนำให้สั่งเป็นซูชิแค่ไม่กี่คำนะครับ เพราะว่าจะอิ่มเร็ว เพราะว่าข้าวค่อนข้างใหญ่มาก แล้วก็วันนี้ที่มากินไม่รู้ว่าเป็นทุกครั้งป่ะนะ วันนี้ที่มากินก็คือข้าวค่อนข้างแข็ง มันเลยทำให้เรียงเม็ดสวย แต่มันก็ยังมีความติดกันอยู่นะ รสชาติของข้าวซูชิเนี่ยน้ำส้มไม่ไม่ได้รู้สึกมากนะครับ เหมือนเหมือนบางที่ อันนี้ต้องรีบถ่ายเลยอ่ะ อันนี้เป็นเมนูที่อลังการงานสร้างมากนะครับ จะเป็น mini Pacific Rim แปลเป็นภาษาไทย เมนูเขาแปลเป็นภาษาไทยว่าแซลมอนซาชิมิสำหรับ สี่ ท่านขึ้นไป เรามากัน สอง คนนะครับ เมนูนี้จะมีซาชิมิทั้งหมดเนี่ย มีทั้งหมดเนี่ยยี่สิบห้า ชิ้นนะครับ แล้วก็มีไข่หวาน แล้วก็ใส่ dry ice มา แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็น เป็น เป็นเกล็ดเทมปุระเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไร แล้วก็โรยมาด้วยโทบิโกะสองสี มีไข่หวาน สี่ ชิ้น สั่งแยกมาเขาก็เลยใส่รวมมาใช่ไหมงั้นแปลว่าเมนูนี้ก็จะมีแค่แซลมอนซาชิมิอย่างเดียว แล้วก็มีอันนี้มาให้ แปลว่าที่นี่จัดจานสวยดี ไอเนี้ยกรอบดี ราดมายองเนสมาหน่อยๆลองชิมไข่หวานกันบ้าง ไข่หวานให้ อืม ใหญ่มาก หนึ่งที่เหรอ มีสี่ชิ้นนะครับ ชิ้นค่อนข้างใหญ่เลยอะ ดูดิ ใหญ่มากเลย อืม ไข่หวานที่นี่มีความเป็นกัดเข้าไปแล้วมีความเป็น layer แล้วก็ชุ่มฉ่ำมากอะครับ ข้างในมีรสชาติหวานอ่อนๆ อร่อยดีอะแล้วก็ตัดด้วย texture ความกรุบของอันนี้หน่อยนึง แล้วก็แซลมอน ลองชิมแซลมอน แซลมอนที่นี่ลายสวยมากเลยนะครับ ลายไขมันที่นี่สวยมาก เอาจริงนะ ถ้าอยากเน้นแซลมอนนะครับ มาร้านแบบเนี้ยคุ้มกว่ากิน โทษนะครับ ขอพูดคุ้มกว่าไปกินโออิชิอีกนะครับ จิ้มโชยุหน่อยนึง แซลมอนนุ่มและหยุ่น แล้วก็ถามว่าสดไหม คือดูแล้วอะน่าจะสดนะ ฮะ ครับ แต่ว่า โอเคนะแซลมอนที่เนี่ย หกร้อยกว่าบาทครับ เราลองแบบนี้ไหม จัดเองเลย กินแบบนี้ก็แปลกดีครับ ได้ความมายองเนสหน่อยๆอืม นี่ที่เราสั่งท้องปลาไป เราสั่งท้องปลาไปด้วย อยู่นี่นี่เองนะครับ นี่คือท้องปลาแซลมอนหนึ่งที่มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ชิ้นเหมือนกันนะครับ มันถูกซ่อนอยู่นี้นี่เอง นี่คือแซลมอนส่วนท้องนะครับ สั่งได้ไม่อั้นเลยนะครับ สวยงามมาก เป็นส่วนที่มีไขมันแทรกเยอะ อืม อืม มีความมันอ่ะ มันมากเลย ถ้าคนไม่ชอบมันๆก็อาจจะไม่ชอบนะ แต่มันพอพอเข้าปากไปมันมีความหอมหน่อยๆอ่ะ อร่อยดีครับ อันนี้คือเมนู Chicken Wings นะครับ หนึ่งที่ก็จะมาสี่ชิ้นแบบนี้ก็จะมาแบบร้อนๆนะครับ ราดซอสมา ร้อนๆ แต่ว่าพอใช้มือจับได้ ซอสรสชาติหวานๆ เหมือนซอสเกาหลีอะ มีความ ความคล้ายๆโกจูจัง หวานๆเค็มๆ ก็อร่อยดี แต่ว่าติดหวาน กลับมาต่อที่แซลมอนอีกนะ ยี่สิบห้า ชิ้นเขาเขียนว่าสำหรับสี่คน เราสามารถเอามาจิ้มกับอันนี้ได้นะครับ อร่อย นี่คือ chicken wing นะครับที่เราสั่งมาเมื่อกี้นะครับ ภาพไม่ตรงปกนะครับ ก็คือที่เราสั่งมาเขาจะมีราดซอสด้วย มันคือปีกไก่ทอดนั่นเอง แต่เนี้ยอร่อย นี่คือเนื้อชีส burn ไฟ นะครับ ก็ชิ้นใหญ่ พอสมควรเลย ที่ใหญ่เนี่ยทั้ง ทั้งเนื้อทั้งข้าวเลยนะครับ คือข้าวใหญ่มากอะแล้วอิ่มอิ่มเร็วมากทั้งที่กินไม่กี่อย่างเลยนะ ถ้า ถ้าดูจากคลิปเนี่ยสังเกตนะ กินไม่เยอะ คือ burn มานะ เนื้อชิ้นใหญ่แล้วก็ ค่อนข้างหนาพอสมควร แล้วก็ราดมาด้วยซอสเทริยากิมายองเนส แล้วก็คือเหมือนเหมือนกันอะนะครับ เหมือนบนแซลมอนอันนั้นอะ
เข้ากันแล้วเนาะ
รสชาติอะเอาตรงก็คือเขาจะเหมือนกับแซลมอนราดซอสเทริยากิอะงั้นเหมือนร้านเนี้ยจริงๆเมนูอะจะเปลี่ยนวัตถุดิบไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็มีต่างที่ซอส ถ้าเป็นซอสไซเกียวก็ราดไซเกียว ถ้าเป็นซอสเทริยากิก็จะเป็นเทริยากิ เทริยากิชีสมายองเนส on top ด้วยไข่ปลาบินโทบิโกะเนี่ยวนไปประมาณนี้นะครับ ส่วนเนื้อ อันนี้สิ่งที่รู้สึกได้ก็คือเออไม่เหนียวมากนะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นแรงเท่าไหร่ มีรสชาติของชีสอาจจะซอสมันกลบด้วยแหละ แล้วก็เอ่อต่อให้ชิ้นเนื้อค่อนข้างหนา แต่ว่าไม่ไม่เหนียวมาก ดังนั้นพอกินได้ แต่ว่าจุดอ่อนเลยก็คือข้าวชิ้นใหญ่ มันก็เลยทำให้เราอิ่มเร็วพอสมควรเลยเร็วมากๆเลยแหละนะครับ นี่คือเมนู Crispy Lava เป็นแซลมอน burn กับซอส creamy โรยด้วยเกล็ดเทมปุระนะครับหนึ่งที่จะมา สามคำอ่างงใช่ไหมว่าเฮ้ยทำไมแค่ดูรู้ขนาดนั้นเปล่าเมื่อกี้ก้มหน้าอ่านเมนู ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ถล่มเลย นะครับ มีซอสเป็นซอสมาโยแน่เลย
วันนั้นที่มันได้โพสต์มันไม่ไม่โพสต์นานแล้ว
อืม รสชาติซอสอ่ะ เป็นซอสแบบเดียวกับที่ราดบนแฮมเบอร์กเมนูแรกที่เรากินแบบเดียวกัน ดังนั้นแบบเครื่องปรุงอันนี้จะมีไม่กี่อย่าง มีซอสไฟเกียว มีซอสมาโย มีเทริยากิ มีมายองเนส วัตถุดิบก็จะมีแซลมอน มีข้าว มีกุ้ง มีปูอัด มีไข่หวาน มีหมู มีเนื้อ แค่นี้ครับทำเมนูวนไปได้ สี่สิบ เมนูนะครับนะจริงๆเนี่ยเวลาไปอยู่ในท้องเรามีแค่นี้แหละนะ คือเอาง่ายๆถ้าจะมากินในแง่ของวัตถุดิบที่ดี แล้วก็การสร้างสรรค์รสชาติในวัตถุดิบเหล่านี้วนไปให้มันได้ สี่สิบ เมนูเนี่ยร้านเนี้ยโอเคใช้ได้วัตถุดิบใช้วัตถุดิบค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าในแง่ของความหลากหลายไม่หลากหลายเลยนะครับ ก็ต้องเลือกเอาละกันว่าอยากได้แบบไหน ก็ถือว่าในแง่วัตถุดิบเนี่ย ใช้ได้มากๆเลย แล้วก็ไอ้แป้งเทมปุระตรงนี้ก็ทำมาดีนะครับ ยกเว้นข้าวปรุงข้าวจืดเฉยๆ กุ้งกับปูอัดที่เราไม่ได้สั่งเพราะว่ามันธรรมดาใช่ไหมส่วนกุ้งก็จะเป็นเป็นกุ้งบนกุ้งก็จะเป็นกุ้งบนซูชิปกตินะครับแล้วก็เลยไม่ได้สั่งมาลองชิม งั้นก็สรุปเลยนะครับ คลิปนี้ร้าน Fuku Japanese Sushi Bar เป็นร้านที่อยู่ที่ตรง I'm park จุฬาสามย่านนะครับ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บวกนะครับ รวมไปแล้วก็อยู่ที่ หกร้อย ต้นๆนะครับ ซึ่งคันนี้รวมน้ำแล้วนะครับ จะเป็นชาเขียว refill ก็จะเติมให้ตลอดเราตลอดพนักงานบริการดีนะครับ เพราะว่าถ้าหันไปดู ทางร้านมีเราหนึ่งโต๊ะนะครับพนักงานก็เลยบริการดีนะครับจริงๆมีพนักงานเยอะนะครับอยู่ในร้านแค่คนเดียวที่เหลือไปนั่งพักกันข้างนอกนะครับคงไม่รู้จะอยู่เยอะทำไมนะครับ รับบัตรเครดิตได้ปกตินะครับเอ่อในแง่ของราคานะครับค่อนข้างพอสมควรนะครับกับวัตถุดิบแต่ในเรื่องของความหลากหลายอาจจะน้อยไปหน่อยดังนั้นร้านนี้นะครับถ้าเต็มห้าให้ให้สี่ดาวเต็มห้าให้สี่ดาวแล้วกันนะครับในแง่ของวัตถุดิบเขาใช้ได้แต่ในแง่ของความหลากหลายไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้เราเจอกันคลิปหน้านะครับจัดเต็มและอิ่มมากมื้อนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับทุกๆวันศุกร์แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ